สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้ามาแนะนำอีกหนึ่งป้ายนะจ๊ะ เป็นกระสอบเบอร์ 1นะคะ คุณลูกค้านะคะ คำว่าเบอร์ 1นี้นะคะ คุณลูกค้าเบอร์ 1เนี่ยคือทางประเทศเขาจะแยกนะคะ เขาจะแยกกระสอบเบอร์ 1มาให้นะคะ กระสอบเบอร์ 1เนี่ยเหมาะกับคุณลูกค้านะคะพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่นะคะ ที่ไม่สนใจเกี่ยวกับงานหัวผ้าเนาะสนใจแต่เรื่องน้ำสองนะคะ งานในกระสอบสภาพใหม่ๆนะคะ สามารถยกไปแล้วก็ขายได้เลยอะไรอย่างงี้นะคะ คุณลูกค้านะคะ แม่ค้าแนะนำนะคะ แนะนำป้ายนี้เลย บริษัทนี้เลยนะคะ เพราะว่าก่อนจะจัดส่งนะคะ แม่ค้าเทสเรียบร้อยนะคะ เทสเรียบร้อยแล้วนะคะ เบอร์ 1นี้นะคะหมายถึงยังไงนะคะ คุณลูกค้านะคะหมายถึงงานในกระสอบนะคะหมายถึงงานเสื้อยืดในกระสอบนี้นะคะ คือสภาพใหม่เกือบทุกตัวนะคะ คุณลูกค้านะคะ สภาพใหม่เกือบทุกตัว ราคาอยู่ที่กระสอบละ 6,000 บาทนะคะ มีน้ำหนัก 45 โลเท่ากันนะคะ แต่ว่าจำนวนมันจะเยอะกว่ากระสอบเบอร์ 2 นะคะจำนวนมันจะอยู่ที่ 240-250 ตัว แล้วแต่ป้ายแล้วแต่บริษัทนะคะ บางบริษัทก็มีจำนวนไม่เกิน 230 ตัวนะคะ บางกระสอบอาจจะติดไซส์เล็ก บางกระสอบอาจจะติดไซส์ใหญ่ไปบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ส่วนมากจะเป็นงานคละไซส์นะคะ คุณลูกค้านะคะ แม่ค้าแนะนำนะคะ คุณลูกค้าพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่นะ อยากจะเปิดร้านเปิดกิจการใหม่นะคะ แม่ค้าแนะนำเลยนะคะ เป็นกระสอบนี้เลยนะคะ เอา เป็นงานนำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ เน้นเรื่องสภาพน้ำสองสวยนะคะ น้ำสองใหม่คำว่าน้ำสองเนี่ยคือเป็นงานอยู่ในกระสอบนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะ สีสดๆนะคะ เป็นเสื้อยืดนะคะ แกะออกมาคุณลูกค้าสามารถ แยกทำราคาได้เลยนะคะ เฉลี่ยตกตัวละ 25 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 6,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าสามารถแกะออกมานะคะ เอาไปรีดหรือว่าเอาไปทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ไปขายได้ นะคะ 59 บาท 2 ตัวร้อยได้ทุกตัวนะคะ คุณลูกค้านะคะ แต่ว่างานในกระสอบนะคะ คุณลูกค้าอาจจะมีความเสี่ยงนะคะ คืออาจจะมีความเสียอยู่นะคะ ประมาณ 10 ตัว ไม่เกิน 20 ตัวนะคะ แต่ที่เหลือขายได้ทุกตัวนะคะ ใหม่มากนะคะ คุณลูกค้านะคะ เสื้อยืดนี้นะคะ เกรดนี้ใหม่มาก เป็นเสื้อยืดมือหนึ่งนะคะ คัดมาจากต่างประเทศเลยนะคะ เป็นกระสอบเบอร์ 1นะคะ เขาเน้นในเรื่องสภาพใหม่ๆอย่างเดียวนะคะ สนใจยกกระสอบทักเพจมาได้เลยจ้า